สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในเขาเรียกว่าคลิปชุดนี้นะครับ ผมจะมาขยี้นะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่าการ intercept นะครับ ที่เราเคยทำในคลิปก่อนหน้านี้คือการใช้ spy on คราวนี้เรามาเขาเรียกว่าทวนนิดนึงนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมพยายามจะ intercept หรือทำการแทรกแซงว่าถ้าเกิด request เนี่ยมันวิ่งไปที่เจ้าตัว backend ถูกต้องไหมครับ โดยการผ่าน Axios ผ่านตัว method ชื่อว่า get บางครั้งคุณต้องการจะเหมือนกับว่าเฮ้ยบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการ response ข้อมูลอย่างนี้แทนที่จะเป็นข้อมูลที่มาจาก backend จริงๆ หรือ backend คุณอาจจะไม่พร้อม คุณต้องการจะเขาเรียกว่าปั้นข้อมูลขึ้นมาเอง เราก็สามารถใช้เจ้าตัว Jest นะครับผ่าน method spy on ในการแทรกแซงได้ แต่ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะยังงงการทำงานมันอยู่ ในคลิปนี้เนี่ยจึงสาธิตนะครับการใช้ spy on อีกครั้งหนึ่งกับฟังก์ชันที่ไม่เกี่ยวข้องกับ Axios เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ spy on เนี่ยมันสามารถทำการไปแทรกแซงนะครับหรือ spy request ที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยกับ method อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น Axios คราวนี้คำพูดเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ ผมก็เลยทำเป็นลักษณะง่ายๆครับ ในการเขาเรียกไป modify นะครับตัว demo แปดในการให้มันไปเรียกโค้ดนะครับที่อยู่ในไฟล์ชื่อว่า cal dot ts ในเคสนี้เพื่อนๆสามารถ copy ไฟล์ชื่อว่า cal dot ts มาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นโค้ดอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือบรรจุฟังก์ชันนะครับ a นะครับบวก b ก็คือเป็นฟังก์ชัน add ธรรมดาง่ายๆ โอเคไหมครับ คราวนี้ถ้าเรามาดูที่ demo แปด นะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมจะ uncomment บรรทัดนี้นะครับ โดยการจำลองว่าเออผมจะเอา หก บวกกับ สอง เพื่อจะทำการคาดหวังว่าผลลัพธ์เนี่ยก็น่าจะเป็น แปด เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับว่าเป็น แปด ไหม เป็น แปด เนอะแต่ถ้าเกิดผมมาที่ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนจาก หก เป็น หก เห็นป่ะนะเซฟก็จะกลายเป็น สิบสอง อันนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการจะแทรกแซงมันบอกว่าฉันไม่ต้องการแบบไอ้ค่าพวกหน่อมแนมพวกเนี้ยฉันต้องการค่าเดี๋ยวอาจจะมีทศนิยมไม่เยอะ เพื่อดูว่า ยู ไอ เราจะสามารถ handle กับข้อมูลที่มันถูกต้องได้ไหมหรือจะ return มันเป็นศูนย์เพื่อจะดูว่าเออเฮ้ยในเคสเนี่ย ยู ไอ มันต้องไม่แสดงค่าเป็นศูนย์นะมันต้องสามารถที่จะสามารถแสดงค่าหรือ handle อะไรบางอย่างนะครับว่าเฮ้ยในเคสเนี่ยมันไม่ควรเป็นศูนย์นะนะครับผมจะต้องมี logic อะไรป้องกันเอาไว้หรือเป็นค่าลบหนึ่งทันไหมครับ เอาละในกรณีนี้ครับ เราก็จะลองมาเขียนโค้ดแทรกแซงกัน โดยการกลับมาที่ตัวไฟล์ asynchronous นะครับ เราจะพยายามจะเขาเรียกว่า intercept นะครับด้วย spy on อีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้เราจะมุ่งนะพุ่งเป้าไปที่การ spy on นะครับ ฟังก์ชันที่อยู่ในตัวไฟล์ชื่อว่า cal dot ts เบื้องต้นก่อนผมได้ทำการ uncomment นะครับโค้ดบรรทัดนี้ในการบอกว่าผมต้องการสร้าง object object หนึ่งซึ่งบรรจุฟังก์ชันทุกอย่างที่อยู่ในไฟล์ไฟล์นี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในการที่เราจะทำการ spy มันเนี่ยเราไม่สามารถทำการระบุเป็นลักษณะของฟังก์ชันได้นะครับ แบบนี้เช่น add นะครับ เราต้องการมัดทุกอย่างลง Object เอาไว้นะครับแบบนี้นะครับ คราวนี้ผมจะเริ่มทำการ spy ให้คุณดูนะครับ ก็เอาล่ะ เบื้องต้นก่อน ผมก็ทำการก๊อปชุดนี้มาเลยนะครับ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็จะเปลี่ยนชื่ออย่างนี้นะครับ ให้เป็นชื่อว่า calmock แล้วกันนะครับหลังนั้นผมต้องการ spy function ที่อยู่ในเจ้าตัว cal นี้ก็ใส่ cal นี้เข้าไปครับ หลังนั้นนะครับผมก็ทำการอ๋อมันจะมีฟังก์ชันชื่อ add ใช่ไหมก็ใส่ฟังก์ชันชื่อ add เข้าไป แน่นอนครับ มันจะทำการไปควานหาว่าในนี้มีฟังก์ชันชื่อ add อยู่จริงไหม ถ้าเกิดคุณพิมพ์ผิดมันก็จะ error เพราะไม่มี add อยู่จริงนะครับ หลังนั้นเนี่ยเจ้าตัว add เนี่ยมันมีการรับ argument สองตัว ก็คือมี a นะครับกับ b เพื่อมาบวกกัน ตรงนี้นะครับจะใช้ในการเหมือนกับดักว่าตัว argument เนี่ยของฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรบ้าง ผมก็ต้องใส่มันสอดคล้องกันนะครับ ก็เป็น a number นะครับ b number เอาล่ะในเบื้องต้นก่อนผมจะทำการเขาเรียกว่าลบโค้ดตรงบริเวณนี้นะครับทิ้ง เนื่องจากโค้ดตรงนี้บริเวณนี้เราต้องการ return เพียงแค่ number เท่านั้น ซึ่งจะแตกต่างจากตัว Axios ที่ return เป็นลักษณะ promise นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นว่าตรงโค้ดเนี่ยที่เราต้องการแทรกแซงมันจะ return เป็น number ฉะนั้นตรงนี้เราก็อาจจะ return ค่าละเช่น ศูนย์ แล้วกันง่ายๆ error ก็จะหายไปนะครับ ตอนนี้เราทำการ mock ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ย้ำว่าทุกครั้งที่เรา mock เนี่ยเมื่อออกจากหรือเสร็จจากการ test เราควรทำการอะไรครับ ก็คือเคลียร์เจ้าตัวข้อมูลที่เรา mock ด้วย เพื่อจะให้ไม่ให้มันไปไปไปเขาเรียกไปทำงานต่อ หรือบางทีเราไปทำการรันอยู่บน production เนี่ยมันก็จะเพี้ยนนะครับ ก็หรือพูดง่ายคือเราจะมี test case หลาย test case นะครับ แต่ละ test case ก็จะมี mock ไม่เหมือนกัน เราก็จะเป็นการเคลียร์ค่า mock อันเก่าทิ้ง จะได้ไม่ไปกวนค่า mock ใน test case อันถัดไปนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็ทำการทดสอบนะครับ เอาล่ะผมก็ทำการก๊อปตรงนี้มาอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ method ที่อาจจะใช้ในการไฟล์หาตัว text นะครับ จากที่ผมดูงี้เนี่ยผมก็จะไฟล์หาตัว text นะครับ ที่ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอะไรก็ต้องดูเลขศูนย์ป่ะเลขศูนย์เนี่ยจะดูง่ายนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นลักษณะเลขอะไร เช่น แปดสิบ แล้วกันนะครับ ถัดมาเราก็ใส่ไปเลข แปดสิบ นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การที่ เขาเรียกว่ามันจะไปชนกับตัวอื่นนะอาจจะใส่เลขมันยากกว่านี้ก็ได้ เช่นเป็นเลขง่ายๆนะครับใส่เข้าไป ประเด็นคือถ้าเราทำการ run test ตรงนี้มันน่าจะ error นะครับทำไมถึง error อ่ะมาดูกันนะครับ มันน่าจะ fail นะครับ แล้วก็ yarn แล้วก็ test สาเหตุที่มัน fail เนี่ยก็เนื่องมาจากว่านะครับตัวนี้พยายามจะหา text คำว่าหา text ในเคสนี้เนี่ยน่าจะ fail นะครับเรามาดูกันนะ ที่มัน fail ก็เพราะว่ามันคาดหวังว่าจะต้องเจอตัวนี้ แต่สิ่งที่มันเจอจริงๆเนี่ยมันจะเป็นคำว่า add colon แล้วก็ตามด้วยตัวนี้ คือคำว่า text เนี่ยจะเป็น text ภายใต้ element หนึ่ง elements นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ test case เนี่ยมันผ่าน เราต้องทำการใส่เข้าไป add colon แล้วก็ space หนึ่งทีด้วย อันนี้ถึงจะผ่านนะครับอ่ะผ่านละผ่านป่ะเพราะว่า บางทีเราจะคิดว่าเออเฮ้ยมัน return มาจากฟังก์ชันที่เป็นตัว ตัวนั้นนะครับ มันไม่ใช่ต้องมองเป็นลักษณะเป็นเป็นบล็อกของ element เลยอย่างเงี้ยนะครับทันไหมตรง debug บางทีมันจะมีการ new line ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ต้องจำไว้ว่าบางทีมันมัน new line ขึ้นมาโดยที่จริงๆ มันไม่มี new line นะอาจจะต้องมาดูที่ตรงโค้ดตรงนี้เองว่าจริงๆมัน เอ่อมันมีการ new line ไหมหรือดูที่ตรงผลลัพธ์ตรงๆเลยนะครับโอเคไหมนะครับ คราวนี้เอาละอันนี้ผ่านละคราวนี้เราจะมีการจำลองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ผ่าน ซึ่งผมอาจจะมีโค้ดตัวต้นแบบอยู่นะครับ ตัวต้นแบบผมเนี่ยรู้สึกว่าผมจะพยายาม spy มันนะครับ โดยการใส่ตัวเลขที่มันติดลบแบบนี้ โอเคป่ะนะครับ แล้วผมก็ทำการไปแทรกแซงที่ตรงนี้แทนนะครับดูนะ เอาละแน่นอนตรงนี้จะไม่ผ่านนะครับ เนื่องจากว่าเราคาดหวังว่าจะเจอตัวเลขนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ตัวเลขที่มันทำการแทรกแซงจะเป็นตัวเลขนี้มาดูerror กันนะครับ เห็นไหมเป็นตัวเลขนี้นะครับ เอาล่ะถ้าเกิดเราทำการก๊อปนะครับ ตรงนี้มาใส่นะครับเราคิดว่าถูกไหม เราก็ลอง run ดู โอเค ตอนนี้ถูกนะครับ ตัวเลขตรงกัน คราวนี้ดูอะไรบางอย่างนะครับ ผมจะใส่เลขหนึ่งเข้าไปนะครับ ตรงนี้ใส่เลขหนึ่งเข้าไปเหมือนกัน เอาล่ะ อันนี้ยังถูกอยู่ไหมอ่ารู้สึกว่ายังถูกอยู่นะรู้สึกว่าต้องใส่เลขเยอะนิดหนึ่งนะครับ โอเค x สอง ก็เป็นนิดหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้จะเริ่ม fail ละ มัน fail เพราะอะไรครับ อ่า มาดูกันนะครับ ก็สิ่งที่มันปริ้นคือตรงนี้นะครับ คุณเห็นว่าจำนวนทศนิยมของมันเนี่ยนะครับ จะคาดหวังว่าน่าจะมีจำนวนทศนิยมทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ก็เป็น ตามนี้น่าจะเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สอง หนึ่ง นะครับ ตรงไหมเอ่ย ขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ search หา ในเคสนี้เหมือนจะตรงตรงนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมือนจะหายไปหรือเปล่านะครับ ขออนุญาตเทียบกันดูนะฮะ อันนี้คือ test case นี้จะเห็นว่ามัน fail นะครับ คือต้องบอกก่อนว่ามันพอมันเทียบกันแล้วเนี่ยมันไม่ตรง เนื่องจากว่าจำนวนไม่เท่ากันนะครับ ขออนุญาตเช็คนิดนึงนะ นะต้องก๊อป ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปเทียบ ตรงนี้จะเห็นว่า นะครับ มันคาดหวังว่าจะต้องตรงนะครับ แต่ว่าค่ามันกลับไม่ตรงนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะ จริงๆมันต้องนั่นนะ มันจะเป็นอีกเคสหนึ่งนะ จริงๆผมเตรียมมาไว้ มันจะมีเคสที่แบบทศนิยมอ่ะมันแสดงไม่ครบนะครับ แต่อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะครบนะ นะครับ ขออนุญาตดูโพยผมนะ โพยผมจะมีทำเอาไว้ว่าให้มันไม่ครบนะครับ อันนี้แต่ว่าน่าจะไปเผลอลบทิ้งนะครับ อ่ะไม่เป็นไรดีกว่านะครับ ผม เขาเรียกว่าอธิบายคร่าวๆก็คือบางครั้งคุณต้องการจำลองที่มันมีตัวเลขทศนิยมเยอะๆนะครับ ไอตัว front end คุณอ่ะอาจจะไม่สามารถโชว์ได้อย่างที่คุณคิด ผมขออนุญาตใส่เยอะเลยกันนะ อย่างนี้เลยกันยาวๆ เพื่อดูว่ามันจะสามารถแสดงได้ตามนี้จริงไหมนะครับ สมมติโจทย์ว่ามันต้องสามารถแสดงทศนิยมได้เยอะขนาดนี้นะครับ ผมจะก๊อปใส่นะครับว่าคราวนี้จะ fail ไหม อือฮึ อ่า นี่ fail นะครับ ก็เนื่องจากว่าจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เห็นไหม สิ่งที่มันแสดงได้เนี่ย ทศนิยมมันไม่ได้เยอะเท่ากับตรงนี้ มันไม่เท่ากันเห็นไหม ตรงนี้จะขาดเลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้จริงๆต้องมีเลขหนึ่ง นั่นแหละคือประเด็นที่บางที tester อาจจะต้องจำลองเรื่องพวกนี้นะครับ โอเค ก็พอจะเห็นภาพแล้วนะครับ ของการ เอ่อ เขาเรียกว่า in การใช้ spy on ในการ intercept นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะทำให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ